มันจะได้เลย
จะมาลีลาค่ะ
จริงเหรอมา มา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 ชอบพูดเล่นน่ะ
ใครชอบพูดเล่นเดินไปดูตรงโน้นเลย
แล้วสิ่งที่จิมพูดคือเรื่องจริงอ่ะ
อ่าเรื่องจริงเรื่องอะไร
จริงๆนึกว่าตรงนั้นอ่ะมันคือที่จิมเหยียบได้แต่จริงๆมันเป็นน้ำเพราะมันเป็นสีเขียวๆเหมือนมันหลุดออกมาแล้วจิมเหยียบได้
อ๋อ ตรงนี้มันเป็นน้ำแต่น้องเข้าใจว่า เข้าใจว่าเป็นอะไร เป็นพื้น
เป็นพื้น
เลยเอาขาลงไปเหยียบเล่น และให้เหตุผลว่าเข้าใจผิดว่าตรงนี้เป็นพื้นดินธรรมดา ใช่ไหมคะ แล้วกางเกงก็เปียกใช่ไหมคะ
จริงๆนึกว่า ใช่จริงๆนึกว่า
อ่านึกว่าอะไรอ่ะนะนึกว่าอะไรคะ
จริงๆนึกว่ามันเป็นพื้นดินนิดนึงแต่มันเป็นน้ำหมดเลย
อ่า แล้วก็บอกเพื่อนๆว่าอย่าอย่าอย่านึกเหมือนไอติมนะครับ
อย่านึกเหมือนติมนะคะเพื่อนๆ
เพื่อน มองหน้าด้วยสิ อย่านึกเหมือนไอติมนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ให้ระวังด้วยนะครับ โอเคนะคะ บ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่
กับช่องใคร
ItimToBeGood
บาย บาย
บาย